เข้าไปหรอกนะครับ5 4 2 5ทำไมไม่มียิ้มเลยอ่ะเด็กๆโอเครอบที่สองนะครับเอาทุกทุกคนโดนทำการยิ้มแบบเห็นฟันหนึ่งซียิ้มเห็นฟันสามซี่ ยิ้มแบบห็นปันเลยดิโมองก้อนนะมองก้อนนอนนอนนมางก้องทำท่าแบบยิ้มขมไปวางของนอนนอนนนนอนไปไปขอขอตังมิตมาใส่ไว้ยิง ไไม่มีใครต่อไม่ได้น้องสายต่อเอาใครใครจะถ่ายต่อบ้างครับรอแล้วให้กลุ่มเราอย่าอย่าอย่าให้มาถ่ายต่อถ้าหมดคิวนี้แล้วก็จะเป็นคิวต่อไปอ่ะไปแล้วอุปกรณ์ไปอาจารย์อ่ามีใครต่อคิวไหมคะต่อไปล่อไปนะองศาองศาได้ไอุปกรณ์รอบต่อไปองศากับพ่อแม่ไงพ่อเแม่อาขบวนมานเได้เลยองศาไม่่ด้รอรอก่อนรอรอก่อนเออรอคิวเราดูเพื่อน